สวัสดีค่ะ เคทมิดเดิลตันมักทำผิดกฎเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งเชื่อกันว่าราชวงศ์อังกฤษต้องยึดถือเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ สองครั้งที่สำคัญที่พระชายาของเจ้าชายวิลเลียมทำสิ่งนี้คือระหว่างทัวร์บาฮามาสและแคนาดา เคทมิดเดิลตันเจ้าหญิงแห่งเวลส์เป็นที่รู้กันดีว่าพระองค์ชอบการผจญภัยในครัว และมีรายงานว่าซูชินับเป็นหนึ่งในอาหารที่พระองค์โปรดปราน แต่อาหารอย่างหนึ่งที่เจ้าหญิงเคทห้ามรับประทานขณะเดินทางไปต่างประเทศก็คือหอย เจ้าหญิงเวลพระชันษา สี่สิบ ปี เคยฝ่าฝืนกฎที่เข้มงวดนี้ ระหว่างการเดินทางเยือนแคนาดากับเจ้าชายวิลเลียมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ไม่เคยกลัวที่จะลองอาหารใหม่ๆ เจ้าหญิงเคทได้ลิ้มลองซาซิมิ หอยกูอีดักป่าหั่นบางๆ โรยหน้าด้วยซอสมัสตาร์ดมิโซะ มีเนื้อสัมผัสที่แน่นเล็กน้อย เจ้าหญิงเคทกล่าวถึงหอยน้ำเค็มขนาดใหญ่ ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่เคยเห็นมาก่อน สดจากทะเลจริงๆ อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าราชวงศ์อาวุโส รวมทั้งกษัตริย์ชาลส์ที่สาม และสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ทรงได้รับคำแนะนำไม่ให้กินหอย เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่เกิดจากอาหาร นอกจากนี้สมาชิกราชวงศ์ควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์หายาก และอาหารแปลกใหม่หรือเผ็ดเกินไป ไม่ต้องพูดถึงการดื่มน้ำประปาขณะเดินทางไปต่างประเทศ ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยและอาหารเป็นพิษ มีหลายครั้งที่เจ้าหญิงเคทถูกถ่ายทำโดยการลองอาหารแปลกๆ เพื่อให้ราชวงศ์ได้ลองทาน เมื่ออยู่ในบาฮามาส เมื่อต้นปีนี้ เจ้าหญิงเคทถูกถ่ายทำโดยละเมิดกฎอาหารของราชวงศ์ที่ห้ามกินหอยเมื่อกินอาหารอันโอชะในท้องถิ่นที่แปลกประหลาด เจ้าหญิงเคททำให้เจ้าชายวิลเลียมต้องตกตะลึงงัน หลังจากการไปเยือนหมู่เกาะอาบาโคเพื่อดูการทำลายล้างที่เกิดจากพายุเฮอริเคนโดเรียนในปี สองพันสิบเก้า กิจกรรมของเดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ในขณะนั้นก็ได้รับความสนใจจากการทดสอบรสชาติของอาหารท้องถิ่น เจ้าหญิงได้ลิ้มลองอาหารท้องถิ่นรสเลิศ เจ้าหญิงไม่ได้หยุดนิ่งเมื่อพระองค์กลืนแถบเนื้อจากด้านในของหอยสัง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอวัยวะเพศชายของหอยสัง Daily Mail Royal Editor Rebecca English ทวิตวิดีโอโดยแสดงความคิดเห็นว่า วันนี้ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ทรงลองอาหารท้องถิ่นรสเลิศ และเจ้าหญิงเคททรงลองกินปืนหอยสัง ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะในท้องถิ่น ซึ่งกล่าวกันว่ามีผลเช่นเดียวกับไวอากรา ซึ่งในวิดีโอเจ้าหญิงเคททรงตรัสว่าฉันเป็นคนชอบผจญภัยมากกว่าวิลเลียมนิดหน่อย ซึ่งเจ้าชายวิลเลียมตอบกลับว่าฉันรับมือได้ ทั้งสองพระองค์ยังได้ลองชิมสลัดหอยสังและหอยสังชุบแป้งทอด ในขณะที่เจ้าชายวิลเลียมทรงดื่มกูลี่วอชซึ่งเป็นน้ำมะพร้าวผสมกับนมข้น อย่างไรก็ตามเจ้าหญิงเคทและเจ้าชายวิลเลียมไม่ใช่สมาชิกราชวงศ์เพียงพระองค์เดียวที่ฝ่าฝืนกฎ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ก็ได้รับการกล่าวขานว่าชอบรับประทานหอยเป็นบางครั้ง เจ้าหญิงเคทชอบการผจญภัย เพลิดเพลินกับรสชาติที่เข้มข้นและอาหารแปลกใหม่ ตลอดจนอาหารหลักประจำครอบครัวของพระองค์ พระองค์มักจะเพลิดเพลินกับอาหารอังกฤษจานโปรดที่เป็นแก่นสารสำหรับมื้อค่ำ รวมถึงไก่ย่างชำๆกับเครื่องเคียงทั้งหมด พระองค์ยังชอบใช้เวลาอย่างมีคุณภาพในการทำอาหารกับลูกๆของพระองค์ ทำพิซซ่า พาสต้า และอบเค้ก มีวัตถุดิบที่ไม่ได้รับอนุญาตในการปรุงอาหารสำหรับราชวงศ์ โดยหนึ่งในนั้นคือกระเทียม ราชินีคามิลล่าเคยเปิดเผยใน Australian MasterChef ว่า เมื่อมีการนัดหมายอย่างเป็นทางการ จะไม่มีการเสิร์ฟกระเทียมที่มากเกินไป กระเทียมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม คุณต้องเลิกใช้กระเทียมเสมอ สิ่งนี้ได้รับการยืนยันโดยอดีตเชฟผู้ยิ่งใหญ่ ดาเรน แมคกราดี ซึ่งเปิดเผยว่าเชฟในวังถูกห้ามไม่ให้เสิร์ฟอาหารที่มีหัวหอมหรือกระเทียมมากเกินไป วิลเลียมแฮนสันผู้เชี่ยวชาญด้านมารยาทยังมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการรับประทานอาหารภายในราชวงศ์อีกด้วย มีด ถือมีดในมือขวา ถือส้อมทางมือซ้าย กฎที่มีมาตั้งแต่สมัยที่ผู้ชายจะถือดาบและมีดสั้นในมือขวา เขาเคยบอกกับ Coffee Friend